สวัสดีค่ะพี่บิว มีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
สวัสดีจ้ะเหมียวไหนมีอะไรว่ามาสิ
ก็เรื่องงานนี่แหละค่ะ ปัญหาโลกแตกเรื้อรังเรื่องเดิมๆ เรื่องเอกสารสัญญาค่ะพี่
กว่าจะเตรียมสัญญาเสร็จรอตรวจสอบส่งไปมา กว่าจะต้องมีการส่งให้กับทางลูกค้า กว่าลูกค้าจะเซ็นส่งกลับมา บางทีนะคะต้องส่งไปเซ็นไกลถึงต่างประเทศเลย ต้องคอยตามจนเหมียวเนี่ยไม่ต้องเป็นอันทำงานอื่นเลยอะค่ะ
แสดงว่าเราขายดีละสิเลยมีสัญญาให้ตามเยอะเนี่ย
ก็ประมาณนั้นนะคะ ยิ่งขายดียิ่งปัญหาเยอะค่ะ
ส่วนปัญหาที่เหมียวเจอนะ พี่ว่าเหมียวลองไปฟัง Webinar ของทาง FUJIFILM Business Innovation หัวข้อ เปลี่ยนสัญญาเป็นดิจิทัลอย่างไรให้ถูกต้องตามกฎหมาย และลดค่าใช้จ่ายให้ธุรกิจได้จริง
อืม
โดยในงานจะแนะนำการเปลี่ยนสัญญาให้เป็นดิจิทัล เพื่อลดเวลาในการจัดเตรียมเอกสารสัญญา และสามารถรับส่งเอกสารได้เร็วขึ้น นอกจากนั้นยังแนะนำวิธีการส่งสัญญาให้ลูกค้าเซ็นแบบดิจิทัล และสามารถติดตามสถานะการเซ็นได้อีกด้วย พี่ว่าค่อนข้างตรงกับปัญหาที่เหมียวเจอนะ
อืม แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นดิจิทัลกฎหมายจะรองรับไหมคะ
รองรับสิจ้าในงานเขาบอกรายละเอียดไว้หมดเลยนะ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเหมียวขอสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียนเลยได้ไหมคะ
ได้สิจ้านี่เลย
อืม